เลิกกับแฟนที่ไม่เอาใจใส่ไปอยู่กับแฟนที่เจ้าชู้ ฤดีเป็นสาวพนักงานบริษัทแต่งงานกับเอก หนุ่มคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งเอกเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่ค่อยคุยทำแต่งาน ฤดีรู้สึกว่าตัวเองเหงา เอกไม่เอาใจใส่ฤดีเลย เอกไม่เคยพาฤดีไปเที่ยวด้วยกัน ต่อมาฤดีได้ย้ายที่ทำงานบริษัทใหม่ ก็มาพบกับแดนนี่ แดนนี่คอยมาเอาใจใส่ฤดี จนฤดีคบซ้อนกับแดนนี่เป็นแฟนอีกคน และฤดีก็ได้โพสต์รูปคู่กับแดนนี่ที่ไปเที่ยวด้วยกัน ลงในเฟซบุ๊ก เอกได้เห็นรูปคู่ของฤดีกับแดนนี่แล้ว ก็มาถามฤดีว่าฤดีจะเลือกอยู่กับใคร ฤดีตัดสินใจหย่ากับเอก และย้ายไปอยู่บ้านของแดนนี่ และฤดีก็เพิ่งรู้ว่าแดนนี่มีเมียอยู่แล้ว แต่เมียอยู่คนละจังหวัด และแดนนี่ก็เจ้าชู้มาก จีบสาวๆหลายคน แต่ตอนนี้ฤดีติดเชื้อโควิด และจะต้องพักงานอยู่ที่บ้านของแดนนี่ และแดนนี่ก็ดูแลเอาใจใส่ ให้เงินฤดีไว้ใช้จ่าย ฤดีจึงไปจากแดนนี่ไม่ได้